สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายในมื้อนี้ ขอเสนอท่านในเรื่อง เสือสมิงท่านสมภาร เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว มื้อนั้นณชายป่าแห่งหนึ่ง มีอาณาเขตติดต่อกับดงใหญ่ใกล้ภูเขาซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ขณะนั้นดวงตะวันกำลังสิลับเหลี่ยมขุนเขาไปทางทิศตะวันตกแล้ว ความมืดกำลังแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณป่า บรรยากาศวังเวงเป็นตาย้าน สัตว์ป่าบางตัวก็เตรียมสิออกหากินตามวิสัย ที่ชายป่านั้นมีเจ้าหนุ่มคนหนึ่งกำลังก้มหน้าก้มตาดุมเดินดังสิเหินบิน สังเกตจากการก้าวเท้าอย่างเร่งร้อนของเขานั่นเอง ถึงแม้อากาศสิเริ่มเย็นลง แต่เหงื่อทั้งใบหน้าของเขายังปรากฏให้เห็นเป็นมันระยับ และพอสิเดาออกได้ว่า เขามีใจจดใจจ่อและพยายามที่สิย่างให้พ้นบริเวณป่านี้ก่อนตะเว็นสิตกดิน เพื่อให้ถึงหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่ง และก็เพื่อสิได้อาศัยพักแรมจักคืน เขาสิไปไสยังบ่มีผู้ใดฮู้แต่ลักษณะท่าทางของเขาเป็นนักสู้และมีความรู้เวทวิทยาอาคม จนกระทั่งเวลาผ่านไปบ่นานนัก ชายหนุ่มก็หายใจอย่างโล่งอก เมื่อเห็นหมู่บ้านอยู่ข้างหน้า เขาจึงฟ้าวย่างจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวจนกระทั่งใกล้เข้ามา แต่ทว่าก็ต้องแปลกใจ เพราะหมู่บ้านแห่งนี้เงียบสงัดสงบวังเวง เสมือนหมู่บ้านฮ้างบ่มีผู้คนอาศัยอยู่ย่างผ่านบ้านเฮือนไปหลายหลังก็ยังบ่ได้พบผ่านผู้คน จนกระทั่งมองเห็นแสงไฟวอมแวมในบ้านหลังหนึ่ง จึงย่างเข้าไปหา มีไผอยู่บ่ครับ บ้านนี้มีไผอยู่บ่ครับ มีไผอยู่บ่ครับ อ๋อพ่อใหญ่
เจ้าเป็นไผล่ะท้าวเป็นหยังจังมานี่
ผมเป็นคนบ้าน ทางเหนือครับสิไปยามพี่น้องทางบึงกาฬครับ
โอ้
พอมาฮอดนี่ก็ค่ำซะก่อนแล้วก็เลยคิดว่าสิมาพักเซาบ้านเฮานี่ล่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฮือนพ่อใหญ่ขึ้นไปได้บ่ครับ
สิเป็นหยังไปล่ะท้าวเอ้ย ขึ้นมาพักนี่ก่อนก็ได้มาขึ้นมา
พ่อใหญ่อยู่ผู้เดียวติครับ
เออ พ่อใหญ่อยู่ผู้เดียว บ่มีไผอยู่นำดอก
เอ๊ะแล้วพวกลูกพวกหลานไปไสหมดล่ะพ่อใหญ่จึงได้อยู่ผู้เดียวจังซี่
<laughs> บ่มีลูกมีหลานดอกท้าวเอ้ย ลูกหลานเขาก็ย้ายบ้านย้ายซองหนีไปอยู่หม้องอื่นหมดแล้วละ
อ๋อ
เจ้าชื่อว่าจังไดล่ะท้าว
ผมชื่อสิงห์ครับพ่อใหญ่
โอ้ชื่อสิงห์ว่าติ
ครับ เป็นหยังล่ะพ่อใหญ่
<laughs> บ่เป็นหยังดอก ชื่อสิงห์นี่ชื่อม่วนดีสันดอกท้าว
อ๋อ
แล้วเจ้าผ่านมาทางนี้
ดีครับ
บ่ย้านแน่ติ
ย้านอีหยังล่ะพ่อใหญ่ มีแนวเป็นตาย้านอยู่ติครับ
<laughs> จักแล้วบัดเทื่อเจ้าย้านหมู่นั่นแล้ว อันเจ้าเคยได้ยินจักเทื่อบ่ล่ะท้าว คือบ่เคยได้ยินเขาซาเขาลือกันติว่าแถวนี้มีเสือสมิง
ฮะเสือสมิง
เออ
เสือสมิงมันเป็นจังไดจึงเป็นตาย้านล่ะพ่อใหญ่
เจ้าคือสิบ่เคยได้ยินเนาะบ่าอันว่าบ้านนี่เป็นบ้านอันตราย ไผผ่านเข้ามาแถวนี่มักสิบ่รอดผ่านไปได้ ผู้คนทั่วไปเนี่ยเขาจึงตั้งหน้าหมู่บ้านนี่ว่าหมู่บ้านเสือสมิง
เสือสมิง ผมก็เคยได้ยินชื่ออยู่แต่ มันเป็นคนหรือเป็นสัตว์ล่ะครับ
อ้าว มันก็คนคือเจ้านี่ละท้าว
โอ
แต่เป็นผู้ร่ำเรียนวิชามา
้
เมื่อเรียนบ่สำเร็จจึงกลายเป็นเสือสมิง
โอ
แต่ที่นี่บ่แม่นเสือสมิงธรรมดาเด้
้
มันเป็นเสือสมิงสมภารวัด
ฮะสมิงสมภารวัด เอ๊ะเดี๋ยวนี้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่หรือบ่ล่ะลุง
มี
โอ
เดี๋ยวนี้เพิ่น้ก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนั่นแล้วล่ะ
อ้าวสั่งว่าแล้วเรื่องมันเป็นจังไดล่ะจังพ่อใหญ่จังเป็นจังซั่นเล่าให้หลานฟังแหน่เป็นหยังล่ะ
สนใจติ
ก็สนใจแน่อยู่แล้วล่ะครับ
ถ้าสนใจสิเล่าให้ฟังก็ได้
ครับสนใจอยู่ครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่าสมภารองค์เนี่ย มาจากเขมร และธุดงค์ผ่านมาชาวบ้านจึงนิมนต์ให้จำพรรษาอยู่นี้
โอ
เพราะว่าสิบวชเณร3
้
รูป พอบวชเณรได้แค่3 มื้อเท่านั้นละ เณรอยู่บ่ได้พากันหนีหมดโลด
อ้าวเป็นหยังล่ะ
เหลือแต่สมภารองค์เดียว
เอ๊ะสร้างเป็น
ตั้งแต่นั้นมา คนในหมู่บ้านก็ตายทีละคนสองคน
ห่วย
ลางเทื่อก็ได้ยินเสียงฮ้องให้ซอย แต่บ่มีผู้ใดออกไปซอย ขืนไปก็ต้องตาย ไทบ้านจังพากันย่านพากันนอนแต่หัวค่ำ คันบ่ซั้นอาจสิถูกเสือสมิงกินตาย
แล้ว พ่อใหญ่บ่ย้านติครับ
โอ้ยก็สิย่านๆอยู่คือกันนั่นละ ที่จริงแล้ว ถ้ามีคนแปลกหน้ามาอย่างเจ้านี่ บ่มีไผกล้าออกมาดอกเขาย่านเสือสมิงปลอมตัวมา
โอ้มันเป็นจังซี่ดอกว่าติขย้อนกายมาวันหนึ่งหันมิดจีรีบ่ได้ยินเสียงคนบ่เห็นผู้ใดเลยแล้วมันออกหากินตอนใดล่ะใหญ่
ตอนค่ำๆจังสิล่ะท้าว
โอ
เวลานี่เป็นเวลาเหมาะของมันทีเดียวล่ะ
้ ฮะ
<laughs> เจ้าย่านติท้าว
บ่ย้านดอกพ่อใหญ่ ผมรบกวนพ่อใหญ่โดนเติบแล้วผมก็สิไปพักวัดเด้อบาดนี้
เฮ้ยอันตรายเด้อท้าว
ก็คือสิบ่พอเป็นหยังดอกติพ่อใหญ่
เจ้าแน่ใจดี เว้าให้ฟังอยู่ยกยกยังสิอยากออกไปนอนวัดซะอีกนะ หรือว่าอยากสิลองของ
<laughs> บ่เป็นหยังดอกพ่อใหญ่ไว้ใจหลานก็แล้วกัน
แน่เป็นจังสั่นละ
เอาจังซี่ซะมื้ออื่นเช้าจังพ้อกันใหม่ก็แล้วกันได้อพ่อใหญ่
แน่ ยังมีมืออื่นเศร้าพ้อกันไหมอีก
ก็จังซั่นตัว
มันสิบ่พ้อแต่หัวโคโลเดียวเท่า
<laughs> เอาละน่าพ่อใหญ่สิเห็นผมเป็นตนเป็นโตคือเก่านี่ล่ะ อ่ะ ไปแล้วเด้อพ่อใหญ่เด้อ
เออ ให้โชคดี ให้ตลอดปลอดภัยเด้อเท่าเด้อ
เจ้าสิงห์หนุ่มน้อยผู้ท่องมาทั่วสารทิศ สะพายห่อผ้ามุ่งหน้าตรงไปที่วัดโดยมีชายชราเจ้าของบ้านมองหลังด้วยความเป็นห่วง จนกระทั่งร่างชายหนุ่มหายไปในเงามืด เราจึงถอนหายใจปิดประตูลงก่อนเพื่อนอนฟังข่าว บ่ช้าเจ้าสิงห์ก็มาถึงบริเวณวัดอันเงียบสงบวังเวงน่าสะพรึงกลัว ต้นไม้ขึ้นครึ้มไปหมด มองเห็นแสงไฟว่อมแวมจากเทียนไขที่ตั้งไว้เทิงกุฏิหลังน้อยๆ เจ้าสิงห์จึงมุ่งหน้าย่างเข้าไปหา เห็นสมภารวัดนั่งอยู่เทิงกุฏิร่างนั้นอ้วนท้วนกำยำ เจ้าสิงห์ตัดสินใจย่างเข้าไปหาแล้วก้มลงกราบ หลวงพ่อ กระผมขอพักอาศัยนอนจักคืนได้บ่ครับหลวงพ่อ
<laughs> บ่เป็นหยัง ยินดีที่ได้ต้อนรับ มาแต่ไสละท้าวฮะ
กระผมมาจากทางไกล สิไปยามพี่น้องทางบึงกาฬนะครับ
ไปนอนพักอยู่ศาลาก็ได้ ในหันมีห้องนอนอยู่ห้องหนึ่งไปพักผ่อนให้สบายใจเถิด
ขอขอบพระคุณครับหลวงพ่อ แถวนี้ คือสิบ่มีแนวเป็นตาย้านเนาะครับ
<laughs> แถวนี้นะปลอดภัยเลยโยมเอ้ย พักผ่อนหลับนอนให้สบายกันแล้วกัน
ครับคันสั่นกับผมก็สิไปลงไปศาลาพู้นล่ะครับ เจ้าหนุ่มสิงห์เข้าไปอาศัยนอนในห้องน้อยๆเทิงศาลา ก่อนสินอนเขาสวดมนต์ไหว้พระ หยิบควายธนูคู่ชีวิตอันเป็นมรดกของพ่อของเขาออกมา แล้วปลุกเสกด้วยอาคมขลัง พลันควายธนูก็สำแดงฤทธิ์หมุนซ้ายขวาทำทาสิทยาน เจ้าสิงห์ยิ้มแล้วก็ว่างไว้ข้างที่นอน แล้วก็ล้มตัวลงนอนรอฟังเหตุการณ์ต่อไป
หลับละติโยมเหรอ
ยังครับหลวงพ่อ
หลับละติโยมเหรอ
ควายธนูสู้มันเดี๋ยวนี้ ร่างนั้นเป็นเสือสมิงกระโจนเข้าหา ควายธนูอยู่ข้างๆหายใจฟืดฟาดกระโจนเข้าใส่ทันที แล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นระหว่างควายธนูกับเสือสมิง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเสือสมิงเสียท่าถูกควายธนูส้นตกจากศาลาแล้วหนีไป ควายธนูขึ้นร่างเล็กคือเก่าชายหนุ่มจับมาไว้ในอุ้งมือย่างลงจากศาลา คันแล้ว เขาก็เห็นสมภารวัดนั่งอยู่หน้าโบสถ์ แสงเทียนพอสิเฮ็ดให้มองเห็นใบหน้าอันบูดบึ้งแล้วก็กลายร่างเป็นเสือโคร่งคำรามกอง กระโดดเข้าใส่เจ้าสิงห์ด้วยความโกรธแค้นหวังที่ฉีกเนื้อให้ขาดเป็นชิ้นๆ เขาโยนควายธนูออกไปกลายเป็นควายตัวมหึมาต่อสู้กันอีกทีหนึ่ง เสือสมิงถือควายธนูขวิดลง โกะล้มกิ้งหงายหลังควายธนูบ่ยอมปล่อยให้เสียเวลากระโดดเข้าขย่ำขวิดเสือสมิงขึ้นหมุนคว้างกลางอากาศ มันฮ้องอย่างเจ็บปวดดังก้องทั่วบริเวณวัด แล้วก็โจรเข้าป่าหายไป สิงห์สั่งให้ควายธนูตามล่ามัน การต่อสู้อย่างดุเดือดก็เกิดขึ้นอีกเทื่อหนึ่ง จนกระทั่งเขาอันแหลมคมของควายธนูเสียบเข้าที่ท้องของมัน เสือสมิงจึงจบสิ้นชีวิต ตอนเช้า ชายหนุ่มกลับมาที่บริเวณวัด ชาวบ้านพากันแห่มาถามข่าวข้าวเป็นการใหญ่ พร้อมกับขอบบุญขอบคุณเป็นการใหญ่ ขอร้องให้เขาพักอยู่เป็นหมู่เพื่อสิเลี้ยงฉลอง แต่สิงห์บอกว่า เขามีธุระจะต้องรีบไป จึงจากชาวบ้านเหล่านั้นไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ของชาวบ้าน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านเสือสมิง จึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น บ้านพิฆาตเสือสมิงมาจนกระทั่งทุกวันนี้